<laughs> สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง กุมารทอง กุมารทอง เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทย เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ที่มาของกุมารทอง มาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นวิญญาณผู้หญิง ที่คนเลี้ยงไว้ จะเรียกว่า โหงพราย กุมารทองนั้น แรกเริ่มเดิมที มาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกว่า ตายทั้งกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณ ระบุถึงการทำกุมารทอง สรุปว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกลม แล้วประกอบพิธีกรรม ผ่าเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟ ให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่า กุมารทอง ต่อมา สภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ไม้รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะ มาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วปลุกเสกตั้งจิต ตั้งธาตุทั้งสี่ และเรียกอาการ 32 ให้บังเกิด เป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา กุมารทอง ปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบน อย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่า เสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าว น้ำเซ่นสรวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วย กล่าวกันว่า หากปฏิบัติดูแลดี กุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิ ช่วยคุ้มครอง ป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปจนถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วย และจะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือน จากโจรผู้ร้ายและศัตรูไม่ให้มากล้ำกาย ปัจจุบัน ผู้บูชานิยมไหว้ด้วยน้ำแดง เรื่องราวของกุมารทองถูกกล่าวถึงในวรรณคดีไทย เช่น ขุนช้างขุนแผน บ้างก็นับลูกกรอกเป็นกุมารทองด้วย เครื่องรางอีกประเภทหนึ่งที่คล้ายกันคือรักยม ทั้งกุมารทองและรักยม ปัจจุบันยังมีผู้นิยมบูชากันอยู่ไม่น้อยในสังคมไทย ก็จบไปแล้วสำหรับกุมารทอง คลิปหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สวัสดี <laughs>